ปี 2025 นี้ Toyota กลับมาสร้างความตื่นเต้นให้กับโลกยานยนต์อีกครั้ง กับการเปิดตัว Toyota Hilux Travo รุ่นใหม่สีเหลืองสุดโดดเด่นรถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำอนาคตไว้ในคันเดียว การออกแบบในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปรับโฉม แต่คือการสร้างสัญลักษณ์ใหม่ของรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและไลฟ์สไตล์ทันสมัย เมื่อมองจากภายนอก Hilux Travo 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่บึกบึนและสง่างาม ไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์เฉียบคมให้ความรู้สึกล้ำสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความภูมิฐาน บวกกับกันชนหน้าดีไซน์แข็งแรงสะท้อนถึงพลังและสมรรถนะ เฉดสีเหลืองเมทัลลิกที่เปล่งประกายเมื่อสะท้อนกับแสงไฟ ทำให้รถคันนี้โดดเด่นไม่เหมือนใครและยากที่จะละสายตา ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ลายสปอร์ตช่วยเพิ่มบุคลิกความดุดันและหรูหราไปพร้อมกัน เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Hilux Travo รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบาย ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังแท้เดินด้ายสีเหลือง สร้างบรรยากาศที่ทันสมัยและแตกต่าง แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ที่หรูหราพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน อีกทั้งยังมาพร้อมระบบไฟ Ambient Light สีเหลืองที่ปรับโทนได้ตามอารมณ์ เพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสาร ด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Travo 2025 ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นรถคันนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดพลังงาน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่ช่วยให้คุณมั่นใจได้ในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งในเมืองทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรดสุดท้าทายช่วงล่างที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคง ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในด้านความปลอดภัย Toyota ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Hilux Travo 2025 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะระบบช่วยรักษาเลนและกล้องมุมมองรอบคัน 360 องศา เพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยอีกขั้น จุดเด่นที่ทำให้ Hilux Travo 2025 สีเหลืองแตกต่าง คือการสะท้อนถึงความกล้าและความมั่นใจ ผู้ที่เลือกสีเหลืองคือผู้ที่ไม่กลัวการโดดเด่น และพร้อมที่จะประกาศความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ รถคันนี้จึงไม่ใช่เพียงยานพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังความหรูหราและสไตล์ที่เหนือระดับ นี่คือ Toyota Hilux Travo 2025 สีเหลืองที่ Auto Vibes ภูมิใจนำเสนอรถกระบะที่รวมเอาความแข็งแกร่ง สมรรถนะความปลอดภัยและความหรูหรามาไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถที่แตกต่างไม่เหมือนใคร และตอบโจทย์การใช้ชีวิตสมัยใหม่ Hilux Travo คันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด